ผมจะต้องทุบตู้เซฟทองครับ
ที่บ้านเราอะเหรอ
ใช่ครับ
มันบอกให้เราไปทุบตู้เซฟซะ
ใช่ครับ
ที่บ้านเราอะเหรอ
ใช่ครับ
มันบอกให้เราไปทุบตู้เซฟซะ
ใช่ครับ
พอแม่ไปกดตู้เซฟนะคะแม่ช็อกค่ะคือไม่มีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว
เขาบอกว่าจะมี พนักงานนอกเครื่องแบบมารับ
แล้วมันก็มาเอาไปจริงๆหายไปจริง
ใช่ครับ ขอโทษนะ ดูจะหาเงินมาคืนได้หมดเลยจะได้เลี้ยงพวกพี่เองผมกำลังนั่งเรียนวิชาภาษาไทยอยู่มีสายเรียกเข้าสวัสดีค่ะนี่มาจากกรมสืบสวนพิเศษนะคะ
ครับ กรมสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษ
แล้วก็ ใช่นายนี้ไหมบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้ไหม
รู้บัตรเราด้วยเหรอ
รู้ด้วยครับ
แล้วตรงไหมลูก
ตรงครับก่อนหน้านั้นเขาจะมีการส่งหมายมันจะเขียนเรื่องว่าเป็นคดีความลับพิเศษห้ามผม
แล้วมันมีชื่อเราอยู่ในนั้นไหมลูก
มีครับ
เนี่ยคุณผู้ชมมันส่งแบบนี้มาให้น้องเนี่ยมีตราตำรวจแบบนี้มันวางอุบายยังไงถึงไปเอาทองไปให้มัน
เขาก็ส่งเอกสารอันที่3เป็นเอกสารเกี่ยวกับจะต้องให้การความร่วมมือและก็ทุบตู้เซฟ เพื่อในการเช็คครับเขา
ตู้เซฟอะไรวะ
ตู้เซฟทองครับ
ที่บ้านเราอะเหรอ
ใช่ครับ
มันบอกให้เราไปทุบตู้เซฟซะ
ใช่ครับมีเป็นทองเป็นสร้อยเป็นแหวนเพชรแล้วก็พระสมเด็จ
นี่เราถ่ายให้เขาดูเหรอครับ
ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บมันบอกว่าไง
เดี๋ยวไปหยิบกระเป๋ามานะแล้วเขาก็พูดรายการที่เขาบอกว่าต้องการเอาไปตรวจสอบครับก็จะมีเป็นทองสร้อยข้อมือทอง
มีทองคำแท่ง
ทองคำแท่ง
คุณแม่ทองกี่บาท
ถ้ารวมเป็นพระแล้วก็น่าจะถึง
คือถ้าเกิดไม่รวมพระล่ะ
ก็ประมาณ8 ล้านค่ะ7 ล้านกว่า
ประมาณ 8 ล้าน 7-8 ล้านคือเฉพาะทองเลย
7-8 ล้าน
7-8 ล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้ววางไหน
วางไปทางขวาครับ
วางตรง ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตรงช่องนั้นครับให้ผม
ช่องนี้
รีบออกจากที่วางโดยเร็วที่สุดเพราะว่าเป็นคดีลับเขาไม่ต้องการให้ใครรู้เลยใช่ครับ
ไล่ถุงนั่นก็วางไว้ตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับ
แล้วน้องไม่แอบดูซะหน่อยเหรอลูก
ผมก็กลัวครับ
แล้วเงินอีก200,000น่ะ
ประมาณว่าให้ผมแอบดูรหัสแม่ให้ทำยังไงก็ได้ให้ดูรหัสแม่ครับ
กดรหัส ATM ให้เขา
กดธรรมดากดลองกดดูสิ
ค่ะ กดให้เขา
คุณทำอย่างนี้เหรอ
ประมาณนี้ครับ
ค่ะ แล้วแม่ไม่รู้ว่าเขาใช้กดแล้วแม่ก็พอเข้าแอปธนาคารได้ก็เอา100ก็โอนเอาคนก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาเลยค่ะ
โอเคอย่างนี้คุณกดอย่างนี้เลยเหรอ
จนแม่ไปสตาร์ทรถก็ยังไม่เสร็จมามิรออยู่ข้างล่างเลยนานก็ไม่เสร็จแม่ก็เลยขึ้นมาถามว่าทุบประตูเลย เอาโทรศัพท์มาอย่างเงี้ยพอน้องเขายื่นมา เงินหายไปอ่ะมัน49,000กว่านี่4 ครั้งถามว่าทำอะไรทำอะไรมามีอยู่เฉยๆใจเย็นๆมามีรู้ไหมว่าหนูอ่ะจะโดนจับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหนูทำเพื่อมามีนะอะไรเงี้ยพอแม่ไปกดตู้เซฟนะคะแม่ช็อกค่ะทั้งชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วคือไม่มีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว